สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็มาพบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมใครที่ติดตามผมอยู่นะครับอาจจะเคยเห็นคลิปที่ผมรีวิวเครื่องชาร์จแบตตัวนี้นะครับ2ระบบนะครับตัวนี้นะครับชาร์จได้ทั้ง 12 โวลต์และก็ 24 โวลต์นะครับมีหน้าจอ LED นะครับตัวนี้นะครับ สามารถฟื้นฟูแบตเตอรี่ได้นะครับ คลิปเก่านะครับไปรับชมกันได้นะครับการใช้งานนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับค้นหารับชมคลิปเก่าได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมจะมา แกะให้ดูภายในกันนะครับมีใครอยากดูไหมครับมีใครอยากดูภายในไหมครับถ้ามีนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดเครื่องให้ดูกันนะครับว่าข้างในนะมันมีอะไรบ้างนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับในเรื่องของระบบมันนะครับแต่ ท่านผู้ชมนะครับหลายท่านนะครับอยากรู้นะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับน้ำหนักมันแค่ประมาณครึ่งกิโล ขอไปครับครึ่งกิโลเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมน้ำหนักมันประมาณครึ่งกิโลมันใช้งานได้ดีนะครับมันใช้งานได้ดี เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูภายในกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถอดน็อตไม่กี่ตัวนะครับถอดน็อตไม่กี่ตัว มาดูกันนะครับคุณผู้ชม นี่คือหน้าตาภายในมันนะครับคุณผู้ชม หน้าตาภายในมัน เป็นวงจร ขนาดเล็กนะครับวงจรขนาดเล็กไม่ซับซ้อนมากนะครับตัวนี้นะครับด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวพัดลมนะครับตัวพัดลมตัวนี้นะครับก็เป็นซิงค์ระบายความร้อนนะครับซิงค์ระบายความร้อน2ตัวนะครับมีคาปานะครับ คาปาตัวนี้นะครับอยู่ที่100นะครับไมโครฟารัดนะครับ450โวลต์นะครับ450โวลต์ นะครับตัวนี้นะครับข้างในนะครับมีแค่นี้จริงๆนะครับน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบาแต่ประสิทธิภาพมันใช้งานได้นะครับคุณผู้ชม ราคามันถูกมากนะครับคุณผู้ชมราคามันถูกมาก มีแมลงนะครับเข้ามาแล้วนะครับไม่รู้ว่าเข้ามาได้ยังไงนะครับนี่ครับ ใครที่สนใจนะครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับลองตัดสินใจดูส่วนคลิปการใช้งานนะครับก็ไป รับชมได้นะครับในคลิปเก่าของผมนะครับมันใช้งานได้จริงนะครับคุณผู้ชมมันใช้งานได้จริงแต่ว่าอุปกรณ์ภายในนะครับพวกสายไฟอะไรพวกนี้นะครับมันขนาดมันทำมาเล็กนะครับคุณผู้ชมขนาดมันเส้นเล็กเกินนะครับดูนะครับขนาด220โวลต์นะครับนี่ครับเส้นเล็กนะครับ เอาจริงๆนะครับมันควรจะขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ครับขนาดเล็กมากนะครับคุณผู้ชมแต่มันใช้งานได้นะครับก็โอเคนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับแกะได้รับชมกันนะครับ ประมาณนี้ตรงนี้นะครับก็เป็นพวกชุดสวิตช์นะครับที่ปรับ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าจอ LED ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ระบบไม่ซับซ้อนประมาณนี้นะครับ ใครที่มีข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดตรงนี้นะครับ มาแจ้ง กันได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เชี่ยวชาญ ในส่วนของวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่อยากแกะนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมภายในกันนะครับบางคนดูจากภายนอกนะครับ แล้วก็อยากดูภายในนะครับ ก็ให้ดูภายในกันแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แค่มาเปิดให้ได้รับชมกันนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปจะมารีวิวอะไรนะครับ หรือจะมาทำอะไร กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ